จ้าเอ๋ นี่วันนี้พี่เซียนกับน้องซินมาเล่นน้ำกันที่สวนน้ำเดอะมอลล์บางกะปินะคะ วันที่เรามาจะเป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็คือร้อนมากก็เลยพาเด็กๆนะคะ พาพี่เซียนกับน้องซินมาเล่นน้ำกัน นี่ก็มีคนมาเล่นน้ำเยอะแยะเลย ก็จะมีหลายโซนเนาะที่เดอะมอลล์บางกะปิ แต่โซนเนี้ยน้องซินชอบมากอยู่นานมากเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกเนาะน้องซินก็เลยเล่นไปเล่นมาแล้วก็มีแบบว่าน้ำพุออกมาจากดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะแบบนี้น้องซินชอบมากเลย นี่แล้วมีจระเข้ด้วยทุกคนนี่จระเข้พ่นน้ำน้องซินก็มาขี่เลยเด็ก ๆ มาถึงก็มาขี่ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันต่อเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีลานน้ำพุเนาะน้ำมันจะพุ่งออกมาจากรูนะคะ ทุกคนเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะพุ่งมาตอนไหนเนาะน้องซินก็รอเนี่ยให้น้ำมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็มาจับน้ำเล่นนี่ เด็กๆก็ชอบมาเล่นโซนนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะก็คือน้ำก็จะประมาณครึ่งเอวน้องซินนะคะ จะเป็นโซนเรือเนาะแล้วก็จะมีสไลเดอร์ลงมาจากตรงเรือบนเรือตรงนั้นนะคะ
น้ำอะไร เอา
ก็คือเราขึ้นไปแล้วเราก็สไลเดอร์ลงมาได้เลยเนี่ยน้องซินก็ชอบเล่นมากพี่เซียนก็มาเล่นเหมือนกันกับน้อง แล้วก็โซนตรงนี้นะพี่เซียนกับน้องซินก็อยู่นานมากเพราะว่าเป็นสไลเดอร์คู่เนาะแล้วก็ไม่น่ากลัวเลย เขาก็จะสไลเดอร์มาพร้อมกัน2คนนะพี่น้อง เด็กๆก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะโซนนี้แล้วก็จะมีถังน้ำใหญ่ๆเทน้ำลงมาใส่เราด้วยนะทุกคน
น้องลงมาแล้ว โอ้ยเก่งจังเลย เยี่ยม เอาว่ายมาว่ายมา แบบเอาว่ายมาหามาม่าแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนที่นี่ดีมากเลยเขาจะมีช่วงเวลาพักสระให้สระมันใสขึ้นน้ำสะอาดขึ้นเนาะแล้วก็ค่อยลงไปเล่นต่อ พักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็พาน้องซีนมาเดินเล่นมาถ่ายรูปเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นที่เล่นน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ จะเป็นเรือแล้วก็มีสไลเดอร์ตรงนู้นที่น้องซินเล่น เราทำอะไรอ๋อเห็นป๊าป๊าอ๋อป๊าป๊าอยู่ตรงนู้น ป๊าป๊าอยู่ตรงนู้นอ่ะป้า
พักสระแล้วเราก็มาเล่นน้ำต่อตรงนี้จะเป็นคลื่นยักษ์นะคะ ในน้ำวนนะ ตรงนี้ก็สนุกมากเลยทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย